สำหรับคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นกางเกง 3D นะนี่จะเป็นกางเกงกีฬานั่นเองค่ะ โดยชิ้นนี้ค่ะแจกเยอะมากๆเลยทั้งหมด 50,000 ชิ้นด้วยกันค่ะ ซึ่งสำหรับ map ที่แจกของฟรีนะคะ จะเป็น map นี้เลยเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยตรงนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนู้นเนี่ยเขาจะมีเป็น obby นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปเล่นกันนะ วิธีการรับของฟรีนะคะ คือเราเนี่ยเพียงแค่เล่น obby ค่ะ รอบเดียวก็เพียงพอแล้วนะ เล่น obby ไปเนี่ยเราก็ขึ้นไปถึงบนสุดนะคะ แล้วก็โดดลงมาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ มันจะมีปุ่มนะคะ ให้เราเนี่ยไปกดรับของฟรีค่ะ เราจะวิ่งกันไปเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนของฟรีเนี่ยก็สามารถรับได้จากตรงนี้ได้เลยค่ะ มากดที่ตัว E นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยเล่น obby เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพียงเท่านี้เองก็จะรับของฟรีเป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ ยังไงเนี่ยคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ